โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้าสู่ session ต่อไปกับครั้งนี้ในเรื่องของ Passion เมื่อสักครู่เรา ฮัลโหล ขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงความเสี่ยงของ Gen Z ไปแล้วเนอะวันนี้เรามาพูดถึงความหวังกันบ้างครับ เราจะเอา Passion ยังไงมาทำให้กลายเป็นธุรกิจ และทำยังไงให้ Passion ทำให้เรามีข้าวกินนะครับ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตถามคำถาม basic ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยพอการจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจในการเกิด passion ก่อน ขออนุญาตถามไล่ทีละคนเลยกัน เริ่มที่คุณกิมก่อนได้ครับว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจของคุณกิมคืออะไรครับ
ค่ะของกิมนะคะกิมเป็นนิสิตเก่านะคะของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะคณะ marketing ซึ่งในช่วงนั้นนะคะเขาก็จะมีของมาขายในคณะเราก็ไปขาย สนุกสนุกกับเพื่อนแล้วก็หลังจากที่ รู้จักงาน Indie in Town ไหมคะ
รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs> รู้จักไหมคะ Indie in Town ก็คือยุคนั้นค่ะจะเป็นแบบขาย สินค้า handmade
อ่า
แล้วเราก็ไปขาย ซึ่งมันก็นานมากแล้ว 14 ปี
ครับผม
ก็คือมันก็ทำให้เรารู้สึกสนุกกับการแบบไปขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเริ่มทำงานประจำก็จะมีพี่คนหนึ่งค่ะที่ออฟฟิศของกิมเขาก็จะแบบทักทุกเช้าเลยว่ากิมวันนี้ใส่เสื้ออะไรอ่ะชอบอยากได้กิมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทักเราทุกวันเลยหรือว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะหาเงินได้
อืม ตอนนั้นแต่งตัวยังไงครับ
เป็นแบบสไตล์วินเทจค่ะเสื้อผ้ามือสอง
อืม ครับ
ยุคนั้นฮิตมากแบบจะเป็นแบบสีพาสเทลลายจุด ลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือการออกไปขายในตลาดทั่วไปเลยก่อนเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นธุรกิจของเรา
ใช่ค่ะ
ในตอนนี้ ขอขยับไปที่คุณเจบ้างครับจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจของคุณเจมันเริ่มจากตรงไหนครับ
ครับ จริงๆผมว่าอะไรที่มันเป็นพวกเครื่องดื่มและอาหารนะผมว่า ทุกคน ชอบทานชอบดื่มกันหมด นะครับส่วนผมเนี่ย เริ่มต้นผมจริงๆผมไม่ได้เป็น founder ของ CasaLapin เนาะ
ครับผม
ผมมา join founder ทีหลังนะครับประมาณ7ปีที่แล้วแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือผมไปที่ CasaLapin เนี่ยแหละเนื่องจากว่า แต่ก่อนผมชอบถ่ายรูป
อืม
อาหารถ่ายรูปคาเฟ่นะครับจนได้เข้าไปอยู่ในวงการที่มัน เป็นเรื่องกาแฟนะครับก็ได้เรียนรู้เรื่องกาแฟมากขึ้นว่ามันไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างที่เราคิดนะ มันมี ข้อมูลมันมีความลึกนะครับที่เราสามารถเรียนรู้อะไรพวกนี้ได้อีกเยอะก็เลย ค่อยๆซึมซับเข้าไปเรื่อยๆครับจนมัน เริ่มเกิดเป็นนิสัย นะครับแล้วก็เริ่มอินกับกาแฟเข้าไปเรื่อยๆ
ก็คือส่วนตัวก็ชอบกินกาแฟอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ครับคือจริงๆอ่ะตอนแต่ก่อนไม่ได้กินกาแฟเยอะขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าพอมาถ่ายรูปเยอะๆเข้าคาเฟ่เยอะๆมันกลายเป็นว่าโอเคก็ต้องกิน นะครับจน กินไปจนติด ครับ
ทีนี้ขยับจากกาแฟมาเป็นชาเย็นบ้างดีกว่า คุณวิวครับ แรงบันดาลใจในการขยับมาทำแบรนด์ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน อันนี้คุณวิววินกินทุกวันจริงๆไหม
ทุกวันจริงๆค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะวิวก็เริ่มมาจากร้านกาแฟก่อนเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าร้านกาแฟอะค่ะ ผู้เล่นเยอะแล้วก็ตัวเราเองรู้สึกว่ามันจะต้องมีการพัฒนาตลอดเวลาต้อง educate ตัวเองต้อง educate ลูกน้องค่อนข้างตลอดเวลาไม่มีวันสิ้นสุดนะคะก็เลยคิดว่าตัวฝั่งวิวเองอ่ะเป็นคนทานชาเย็นอยู่แล้วด้วยเดิมอะวิวเป็นคนนครศรีธรรมราชอยู่แล้วใช่ไหมคะคราวนี้เราก็เลยคิดว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยมันยัง ไปได้อีกไกลก็คือมันมีกลุ่มลูกค้าที่ทานชาเย็นทุกวันจริงๆก็เช่นเดียวกับกาแฟแต่ว่าอาจจะแบบเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะวิวก็เลยคิดว่าเราจับ target ลูกค้านะคะที่เป็น target ลูกค้าที่แบบว่าตอนนี้ยังไม่มีคนสนใจเราก็เลยเลือกที่จะเอา Product มาทำเป็นแบรนด์นะคะเป็นชื่อฉันจะกินชาเย็นทุกวันค่ะ
ทีนี้อยากถามในวันแรกที่เริ่มทำธุรกิจอะครับ ตอนนั้นเราเตรียมตัวยังไงบ้างครับ คุณวิวก่อนก็ได้ครับ
ณตอนแรกค่ะคือด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นสายคาเฟ่อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในลูกค้าคือเรามอง target ลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรกค่ะคือก็เลยมองว่าลูกค้าที่เขาทานชาเย็นเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการ branding แบบไหนเขาต้องการรสชาติแบบไหนเราก็เลือกที่จะโฟกัสลูกค้าแล้วก็เลือกความต้องการลูกค้าเป็นอันดับแรกก่อนแล้วก็เริ่มที่จะทำ branding อะค่ะให้มันชัดเจนแล้วก็ลูกค้าเข้าใจแล้วก็เห็นแล้วแบบไม่ต้องมาสงสัยว่าเออนี่มันคือขายอะไรก็เลยเลือกที่จะตั้งชื่อฉันจะกินชาเย็นทุกวันแล้วก็ message ที่เราที่จะให้ลูกค้าไปอะค่ะมันค่อนข้างตรงแล้วก็ชัดเจน
มองที่ลูกค้าก่อน
ใช่ค่ะโฟกัสที่กลุ่มลูกค้าก่อน
โอเคครับ ทีขยับมาที่พี่เจบ้างครับ
ครับ
อย่างของ
หลักๆผม มองเรื่อง branding ก่อนตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป
ครับผม
นะครับ ถ้า เนื่องจากที่อย่างที่คุณบิวบอกคือร้านกาแฟมันเยอะมาก ทำยังไงให้เราแตกต่าง แล้วก็ stand out จากคู่แข่งให้ได้นะครับ ฉะนั้นเรื่อง branding เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมว่า ทุกคนจะจำเราเพราะ branding เพราะว่ากาแฟ ทุกร้านมีกาแฟ
ครับผม
ทำยังไงให้ลูกค้าจำโลโก้กระต่ายเราให้ได้ นะครับแล้วก็ associate กับมันว่าโอเค กระต่ายนี้คือกาแฟนะ ครับก็ได้ทุ่มกับ branding พอสมควรนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เรื่องของ การ train พนักงานนะครับเพราะตอนเข้าไป ตอนแรกเนี่ยCasaLapin มีแค่2สาขาตอนนี้มี26สาขา
26สาขา
นะครับการที่จะทำให้ มันมีระบบนะครับในการ สร้างพนักงานสร้างระบบ training ทุกอย่างเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วกาแฟมันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อน
อืม
นะครับทำผิดนิดนึงรสชาติเปลี่ยนเลย
อืม
ทำยังไงให้ พนักงานทุกคนมี knowledge ที่จะทำได้เหมือนกันทุกคน
อืม
นะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ใช้เวลาประมาณ 2 ปี นะครับ
อืม
เราก็ develop ต่อมาเรื่อยๆในการสร้างระบบในการเพื่อที่เราจะขยาย ครับ
โอเคครับขยับมาที่คุณกิมบ้างครับการเปิดร้านธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะแฟชั่นเสื้อผ้าเลยเริ่มต้นยังไงของทางคุณกิมครับ
ของกิมนะคะกิมเริ่มมาจากความชอบของกิมก่อน อย่างที่กิมบอกว่ากิมอ่ะชอบสีพาสเทลชอบลายดอก ชอบอะไรที่เป็นลายปริ้นท์เพราะฉะนั้นอ่ะก็จะเริ่มจากความชอบแล้วเราอ่ะเริ่มจากการไป select ของมาขายทำ branding ด้วยการ เหมือน บอกกลุ่มลูกค้าไปเลยว่าเนี่ยตัวตนฉันเป็นสีแบบนี้ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะมาหาเราอะค่ะก็จะเป็นแบบคนที่ชอบสไตล์เดียวกับเรา
อืม
ก็คือสรุปก็คือมันเริ่มมาจากความชอบของกิมค่ะ
อ่าก็คือเอาสิ่งที่เราชอบนั่นแหละ
ใช่
อ่าโอเคทีนี้ตอนเนี้ยเรามันจะมีแนวคิดหนึ่งครับที่แบบถ้าเราอยากทำธุรกิจอะไรอ่ะเฮ้ยลงมือทำเลยทำธุรกิจทำเลยอยากถามพี่ๆทั้ง3คน มีความคิดเห็นยังไงกับแนวคิดกลุ่มนี้บ้างเริ่มที่ขออนุญาตพี่เจก่อนก็ได้ครับ
ครับจริงๆฝั่งผมอาจจะได้มาจากฝั่งคุณพ่อด้วยที่คุณพ่อเป็นคนลุยเรื่องธุรกิจมากนะครับเห็นอะไรก็ทำเกือบทุกอย่าง
ครับผม
โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ร้านกาแฟหรือร้านอาหารเนี่ยโดนปิด ไม่ให้ขายนะครับสั่งแค่
อืมอืม
Delivery ได้เท่านั้นอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งรายได้เราหายไป 90%
90%
90% เพราะว่าหน้าร้านไม่มี
ครับ
นะครับ เราก็ต้องหาอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ บริษัทมันอยู่รอดอ่ะ เราก็ต้องหา product ใหม่หา solution ใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ดื่มกาแฟเราเหมือนเดิม แต่ว่า แค่เปลี่ยนวิธีการในการขาย นะครับ เราก็ทำพวก เราเป็นคนแรก ๆ ที่ทำพวกใน แคปซูลกาแฟนะครับ ทำพวก drip bag ทำพวก ready to drink ต่างๆ ที่คนสามารถซื้อไปทำที่บ้านเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนั้นก็ทำมาแล้วมันก็ success ระดับหนึ่งทำให้บริษัทไปต่อได้ นะครับ ส่วน หลังๆมาผมว่าผมทำโปรเจกต์10 โปรเจกต์ผมอาจจะถูกประมาณแค่ 2 เนื่องจากว่า
อืม
เราทำเราคิดเร็ว เราทำเร็วแต่บางโปรเจกต์เราไม่ได้
ครับ
plan ให้มันรอบคอบ
planning อืม
ใช่ planning ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ จนหลังๆมาผมบอกทีมงานว่า จะทำอะไรทำได้เลยนะ แต่ผมขอปิดรอยรั่ว 1 2 3 4 ก่อน
อ่าก็คือจะทำอะไรก็ทำได้แต่อย่างน้อยต้องมี
นะครับ
plan ก่อน
ใช่ครับ
ครับ
คือหลังๆหลังๆเจอมาเยอะครับ fail มาเยอะเหมือนกัน
อารมณ์แบบลงลุยเลยมันก็เจ็บ
ก็เลย ใช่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 
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นแผลในใจเราว่าเอ้ยทำโปรเจกต์นี้แล้วมันไม่ work อ่ะเราไม่ทำต่อดีกว่า
อ่าเข้าใจได้
อนาคตเวลาคนอยากทำเราบอกเฮ้ยเราเคยทำแล้วนี่แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดไม่รอบคอบ
อ่าอ่า อ่า
ครับ
พี่ๆอีกสองคนนะครับมีประสบการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้ไหมครับ
คือส่วนตัววิวก็คือ ด้วยความที่เราอายุยังน้อยใช่ไหมคะในแนวคิดวิวคิดว่าเราอะลองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
คือด้วยความที่ nature เราอะเป็นคนค่อนข้างตัดสินใจเร็วคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าตัวเราเองอะด้วยความที่ว่า เรามีความมั่นใจว่าในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอะมันต้อง happen นะคะ
อืม
คือจริงๆมันก็ fail เยอะค่ะแต่ว่าวิวอะไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เหมือนเป็นเรื่องเสียหายหรือเป็นเรื่องที่แบบว่ามันแย่แต่วิวมองว่ามันเป็นทำให้เราแบบโตขึ้นแล้วก็
ครับ
educate ตัวเราให้เราแข็งแกร่งขึ้นคือณตอนแรกค่ะที่ วิวทำคาเฟ่อยู่คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นคนแบบค่อนข้างสายโปรเจกต์เนาะก็คือชอบหาไอเดียใหม่ๆมาทำก็คือลองอะไรใหม่ๆมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือทำตั้งแต่เหมือน nature เราเป็นชอบค้าขายอยู่แล้วก็อาจจะเหมือนพี่คิม <laughs> ตอนสมัยเรียนก็หานู่นหานี่ทำอยู่แล้ว
<chuckles>
แล้วก็เราก็ได้ลองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะณจน moment หนึ่งอะวิวคิดว่าถ้ามันใช่อะค่ะมันก็จะ happen เอง คือให้ลองทำไปก่อน อย่างน้อยเราก็ได้มีประสบการณ์เนาะกับสิ่งที่เราทำลงไปว่าแบบว่าสิ่งเนี้ยมันทำแล้วมัน work ไหมเอาถ้าไม่ work แล้วเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราพยายามที่จะเรียนรู้จากการที่เราแบบผิดหวังด้วย
อืมก็คือเรียนรู้จากความผิดหวังที่ทำตรงไปนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคุณกิมอะครับ
เป็นกิมเป็นคนตัดสินใจอะไรเร็วมากค่ะ
ทุกคนตัดสินใจเร็วหมดเลยเนาะ <chuckles>
คือเหมือนอยากทำอะไรก็จะทำเลย
ครับ
แล้วก็ จริงๆเสื้อผ้าค่ะ ออกคอลเลกชันทุกเดือน เราอ่ะจะไม่สามารถพิจิตได้เลยว่าอะไรจะขายดี ก็คือทำไปเรื่อยๆ บางตัวกิมเคยขายตอนเดือน 3 ลูกค้าอาจจะเห็น feed ตอนเดือน 10 มีค่ะ
ครับ
เป็นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นอ่ะอยากทำอะไรทำไปเลย ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ในอนาคตอ่ะลูกค้าจะเห็น feed กี่โมง
อืม
ใช่
ทีนี้อยากถามแทนน้องๆอะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำไปแล้วแล้วมัน fail แล้วมันก็ fail แล้วมันก็ fail ทุกคนมีการฮีลใจตัวเองยังไงบ้างกับ เวลาเจอ เหตุการณ์อย่างนั้นหรือเผชิญหน้ากับภาวะนั้นนะครับใครก่อนก็ได้
วิวก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะคือณภาวะที่เรารู้สึกว่ามัน fail ใช่ไหมคะความรู้สึกเราอะมันมีดิ่งมันดิ่ง down ได้ <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้อะค่ะจากสิ่งที่เราผิดพลาดไปวิวชอบมองว่าตัวเองอะ ยังอายุยังน้อยเรายังมีโอกาสที่จะแบบ ล้มลุกคลุกคลานได้อีกเยอะยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อีกเยอะค่ะ
ครับ
คือมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่ทำแล้วมันจะ happen เนาะ
อืม
คือหลายๆคนอะอย่างเช่นคนอื่นหรือว่าคนที่เราเห็นว่าเขาสำเร็จอะเขาก็ลองมาแล้วเป็นพันๆครั้ง แล้วทำไมเราถึงแบบผิดพลาดแค่นี้ทำไมเราต้องแบบเสียใจมากขนาดนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแค่บทเรียนค่ะ เราก็พยายามไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงวันของเรา ใช่
อืมโอเคครับ คุณเจครับ
ของผมเวลาเจอเรื่องที่มัน fail มากๆ ก็จริง ๆ ก็down down เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ สำคัญผมว่าเป็นเรื่องของทีมนะครับที่จะ
อืม
ฉุดเราขึ้นมาจากเหวตรงนั้นขึ้นมาให้ได้ว่าเอ้ยมันโอเคนะ
ครับ
เราสู้กันไปต่อ บางครั้งก็ fail จนเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะเครียดมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ กลับมาได้เพราะว่ามีทีมงานที่คอย support ครับ แล้วก็คนรอบข้างของเราที่ อย่างที่คุณบิวบอกเรา อายุยังน้อย เรายังมีโอกาสล้มลุกคลุกคลานอีกเยอะนะครับ
ครับ อ่า
รุ่นพ่อแม่เราก็ ทำมาเยอะ
ครับ
พลาดมาเยอะนะครับ มันต้องมีสักโปรเจกต์หนึ่งอะที่มันทำให้เราเกิดได้
อืม
ครับ
คุณกิมครับมีเสริมไหมครับ
ค่ะของกิมถ้า fail ใช่ป่ะคะ ก็เสียใจ เพราะว่าเราก็คือคาดหวังอยู่แล้วว่าทุก product ที่เราออกมามันน่าจะขายดี เราคิดว่าเอ้ยตัวนี้มันสวยนะ ตัวนี้มันน่าจะขายดีแต่แบบมันไม่ได้เป็นตามที่เราคิดไว้ สิ่งที่ทำคือเหมือนทำให้เราอะ ต้องไป brainstorm เยอะๆว่าทำยังไงให้ตัวนี้มันขายได้ เหมือนเราต้องไปคิดวิธีแบบอ่ะเราอาจจะส่งให้อินฟลูเอนเซอร์เราอาจจะหาวิธีด้วยการแบบ ออกไปถ่ายแบบเพิ่มเติม แบบไปถ่ายในที่ที่แบบ เหมือนไปคาเฟ่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะได้คนเห็นชัดว่าอ๋อโอเค
ครับ
เราใส่ชุดนี้ไปคาเฟ่อย่างนี้ก็ได้ เหมือนมันจะได้เป็นการแบบใช้สมองมากขึ้นอะแต่ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ
สิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าทุกคนมันเผชิญหน้ากับความผิดหวังได้แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเนอะเรายังมี partner เรามีคนอื่น ก็สามารถช่วยๆกันดึงขึ้นมา แล้วก็คิดหาโปรเจกต์ต่อๆไปโอเค ทีนี้ขออนุญาตกลับมาในเรื่องของ branding กันบ้างดีกว่า อย่างของคุณวิวอะครับ ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน มีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์และทำยังไงให้แบรนด์เนี้ยเป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ครับ
คือง่ายๆค่ะ คือตัวเราเองอะเอาเราโฟกัสก่อนว่าถ้าเราเป็นกลุ่มลูกค้า ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วที่ทานชาเย็นแล้วก็เป็น generation นี้เราก็scope ลูกค้าให้ชัดเลยว่าเราจะขายใครขายที่ไหนราคาเท่าไหร่เนาะก็เป็นอาจจะเป็น element ที่ทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะในการทำ branding เนาะคือโฟกัสให้ชัดเจน คือขั้นตอนในการทำของวิวอะคือเราจะต้องสื่อสารกับลูกค้าให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วเป็นภาพจำค่ะ คือเราเลือกที่จะใช้สี CI หรือว่าโลโก้หรือว่า element ต่างๆเนี่ยให้มัน Impact กับลูกค้า ลูกค้าเกิดภาพจำคือณตอนแรกอะค่ะเริ่มต้นนะด้วยความที่ว่าเราอาจจะทุนไม่เยอะ เพราะว่าเราก็ ล้มเหลวมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ทุนค่อนข้างน้อย ณตอนที่เราเปลี่ยน branding อะค่ะวิวเลือกก่อนเลยว่าอันดับแรกที่วิวต้องโฟกัสก็คือเรื่องของ visualize ก็คือเรื่องของตัว packaging ที่เราจะต้องสะดุดตา
ครับ
วิวก็เลยเลือกใช้แก้ว PP ค่ะ แล้วก็เลือกใช้ cup sleeve ที่ณตอนนั้นอะที่เราทำอะคือ volume มันน้อยมากๆ เท่ากับว่า การสั่งซื้อของเราแต่ละแก้วคอร์สเราแต่ละแก้วมันจะค่อนข้างสูงมากแต่คิดว่าอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างดีที่สุดทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าอยากจะถ่ายรูปเราด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นอาหารมันก็คล้ายๆ fast fashion เนาะแล้วตอนนั้นน่ะด้วยความที่ว่าก่อนที่เราจะเป็นกระแสอะค่ะเราก็เลยคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินให้ได้เยอะที่สุด
ครับ อ่า
เลยเลือกที่จะลงทุนในการทำ visualize ค่ะก็คือหลักๆอะ branding เราอะคือ1ต้องสื่อสารให้ตรง2ก็คือ visualization ลูกค้าต้องจำให้ได้แล้วก็ต้องนึกให้ออกว่าเราขายอะไรแล้วก็เป็นภาพจำค่ะ
ครับล่าสุดผมไปที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
มีหมดเป็นรอบๆด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกลยุทธ์หรือเปล่า
อันนี้พยายามจะไม่ให้กลยุทธ์ค่ะ <laughs> แต่ว่าด้วย
ทำไม่ทัน <laughs> ครับ
ใช่ demand ลูกค้าก็คือยิ่งเสาร์อาทิตย์อะค่ะคือมันเยอะมาก
ใช
มั่นก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มีshortage บ้าง
อ่า
มันก็เลยเป็น ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันค่ะลูกค้ามีความต้องการเยอะขึ้นเพราะว่ามันซื้อยากยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็อยากจะขายให้ได้เยอะๆลูกค้าได้ทุกท่านค่ะ
ได้ครับก็ถ้าใครไปก็ต่อแถวกันนิดนึงนะครับแต่ก็รับประกันความอร่อยเพราะว่าไปลองมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคขอขยับมาที่คุณกิมบ้างละกันนะครับเรื่องการเปิดร้านเสื้อผ้าออนไลน์ผมว่าน้องๆหลายคนอยากเปิดจุดเริ่มต้นมันควรเริ่มยังไงแล้วก็พี่กิมจากประสบการณ์มันเจออุปสรรคอะไรบ้างแก้ยังไงด้วย
ค่ะของกิมอย่างที่บอกนะคะว่ามันเริ่มมาจากความชอบ ถ้าสมมติว่าเราอะเลือกสไตล์แบบนี้แล้วแล้วเราก็ไป select ของหรือว่าเราไปทำแบรนด์ก็คือก็ต้องเป็นในแบบ ตามสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะค่ะแล้วก็ถามว่า อุปสรรคเยอะไหมเยอะมากเสื้อผ้าสมัยนี้คือแบบเปิดกันง่ายมากเปิด
ใช่ เยอะมาก
ใช่เปิดกันแบบ เจอบ่อยอะค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆยุคใหม่สามารถทำได้คือกิมรู้สึกว่าเด็ก Gen Z อะค่ะเขาจะชอบเล่น TikTok กัน
อื
เพราะฉะนั้นน้องๆอะก็อาจจะไปอยู่ใน
ม
TikTok ก็ได้ เพราะว่าอันนั้นอะมันยังไม่ได้เป็น Red Ocean มากเพราะว่า
ครับ
IG Facebook นี่คือไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
อืม
คือทุกคนอยู่ในนั้นแต่ว่า TikTok อะเราอาจจะแบบสร้างตัวตนของเราขึ้นมา
ใช่
ให้แบบแตกต่างจากคนอื่น
ครับ
ในอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เริ่มต้นจากใน TikTok ได้
ก็คือขยายแพลตฟอร์มของเรา
ใช่
ไม่ได้อยู่แค่ที่เดิม
ใช่ค่ะ
อ่า ขออนุญาตขยับไปที่พี่เจบ้างเมื่อกี้พี่เจเล่าเรื่องการใช้แบรนด์ไปแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำธุรกิจร้านกาแฟมันต้องเจออุปสรรคหรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่เป็นไปตามแผน พี่เจรับมือกับสถานการณ์นั้นยังไงครับ
เบื้องต้นผมว่าต้องมาดูก่อนว่าเราวางแผนไว้ยังไงก่อนนะตั้งแต่แรก
ครับ
เมื่อกี้จะเสริมเหมือนกัน เปิดร้านกาแฟก็ง่ายพอๆกับทำเสื้อผ้าเหมือนกันนะ
เสริมได้เสริมได้ <laughs>
มีร้านกาแฟผมว่าเปิดขึ้น ไม่ต่ำกว่าน่าจะ10 ล้านต่ออาทิตย์นะตอนนี้
อืม
เพราะว่า หลายๆคน คิดอะไรไม่ออกก็เปิดร้านกาแฟไว้ก่อน <laughs> นะครับกลับมาที่คำถามผมว่าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้
อ่า
เราก็ต้องกลับมาดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะส่วนไหนนะครับ ส่วนที่เป็นเรื่องของคนหรือเปล่าหรือเป็นที่ process ถ้าเป็น process เราก็ต้องเข้าไปดูว่ามันผิดที่ตรงไหน แล้วก็ไปแก้ตรงนั้น
ครับ
นะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องคนเรื่องคนนี่ผมว่าปวดหัวที่สุด
ใช่
นะครับในธุรกิจ บริการ
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยากเป็นบาริสต้า
ทำไมอะครับ
เขาจะมีความติสต์ของเขาอะ
อ่า
ฉั
อ่าอ่าอ่า
น cool ฉันอยากจะชงกาแฟอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าฝั่งของ CasaLapin เรามี process เรามี SOP ที่ทุกคนต้อง follow เพราะไม่งั้น standard แต่ละร้านมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับพนักงาน เราก็ต้องไปแก้ที่พนักงานคนคนนั้น
ครับ
นะครับ เราก็มีมาตรการครับในการช่วยเหลือนะครับ ถ้าเขาต้องการ training เพิ่มเติม หรือว่าต้องมีการ อบรมนะครับพนักงานเพิ่มเติมก็เราก็มีฝั่ง support นะครับ เพราะว่ามีฝั่งพี่ๆที่เป็น area manager เนี่ยเข้าไป เช็คสาขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
โอเคครับ ขอขยับมาที่คุณวิวบ้างครับ อันหนึงที่ผมแอบไปเห็นก็คือมันเริ่มมีการทำ corporation กับแบรนด์ต่างๆ ไอ้ตรงเนี้ยครับ ถ้าอยากจะเริ่มถ้าแบบน้องๆอยากเริ่มอย่างเงี้ยมันควรมีวิธีคิดหรือแนวคิดยังไงบ้าง
คือจริงๆเรื่อง collaboration นะคะคือด้วยความที่เราอาจจะโชคดีด้วยที่เรา ไวรัลในระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เห็น
ครับ
บางแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เห็น potential เราว่าเราสามารถ matching กับ branding เขาแล้วก็ product เขาได้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราอาจจะเป็นแค่ ผู้ประกอบการที่อาจจะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะยังไม่ได้มี
อืม
potential ในการแบบ collab กับแบรนด์ที่อาจจะใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้ได้
ครับ
ก็คือคิดว่าอาจจะต้องมองเพื่อนบ้านที่เขามี potential แล้วก็ใกล้เคียงกับเรา กลุ่มลูกค้าใกล้เคียงกับเรา คือเบื้องต้นนะคะณ moment แรกที่ วิว collaboration อะวิว collaboration กับแบรนด์ที่ค่อนข้าง มีกลุ่มลูกค้าใกล้เคียง แล้วก็ visualize ที่มันไปด้วยกันได้ มันจะยิ่งส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ส่งเสริมตัว brand awareness ของลูกค้าค่ะที่มีต่อเราอะให้มันได้ดีขึ้นไปได้ คือง่ายๆก็คือมองว่าใครที่สามารถ เป็นเพื่อนกับเราแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ให้มันดูดีขึ้นได้ ใช่
หาเพื่อนที่แต่งตัวคล้ายกับเราไลฟ์สไตล์คล้ายกับเรา
ไลฟ์สไตล์คล้ายกันค่ะ
อืม มันก็คือพื้นฐานในการสร้าง connection ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครับทีนี้มันมีแนวคิดนึงเหมือนกันครับว่าเฮ้ยเวลาเรามี passion อ่ะใช่แต่พอเรามาทำธุรกิจอ่ะแล้วเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้ง มันจะเกิดความรู้สึกฉันเริ่มเกลียดมันแล้วว่า <laughs> เคยเป็นกันไหมครับอาจจะเริ่มเอาคุณกิมบอกเป็นอ่ะคุณกิมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเรารับมือกับความรู้สึกเกลียด passion ตัวเองยังไงบ้าง
กิมเคยมี midlife crisis ค่ะ ก็คือเหมือนไม่อยากทำงานเลยช่วงหนึ่งก็จะให้ทีมค่ะเป็นคนจัดการประมาณ
ครับผม
6 เดือน กิมแบบ อยู่เฉยๆอะจัดการแค่เรื่องใหญ่ๆเท่านั้นแบบถ่ายแบบยังแบบให้ทีมไปจัดการแบบไม่สนใจอะไรเพราะว่าแบบเบื่อมากแล้วอะ แต่ก็คือหลังจากได้พัก6 เดือนดีขึ้นค่ะ
ไปพัก
ไปพัก การไปพักคือช่วยได้เยอะมาก
<laughs> โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคนพักไม่ได้อะเราต้องทำกับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าคนพักไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือกิมว่าต้องหาความสนุกในงานนั้นให้เจอเช่นสมมติว่างานของกิมอะค่ะ
อืม
มันคือจะต้องนั่งวางคอนเทนต์ว่าในแต่ละวันเราต้องโพสอะไรบ้าง คือเรากางเลย 31 วันเราทำอะไรบ้าง เราจะไปหาความสนุกอย่างนั้นได้ยังไง เช่นอ่ะเราคิดคอนเทนต์ว่าโอเคสีมงคล ให้ลูกค้าเพราะว่า target กิมก็คือคนทำงาน เขาก็จะมองเราว่าวันนี้ใส่เสื้ออะไรสีมงคล กิมก็จะแบบ cap มาเลยว่าโอเคสีมงคลที่ลูกค้าควรใส่วันนี้คือสีอะไร เพราะฉะนั้นคือเราต้องหาคอนเทนต์ที่แบบ relate อะค่ะ มันจะได้ไม่น่าเบื่อ
ซึ่งคอนเทนต์นั้นเราต้องสนุกไปกับมันด้วย
เราต้องสนุกค่ะ
เราอินกับมันด้วย
เราต้องอิน
อารมณ์แบบหามุมที่เราอินไปกับมันแล้วเราก็เล่นสนุกไปกับมัน
ใช่ค่ะ
อ่าคุณเจมีวิธีการไงบ้างครับ
ต้องหาความสนุกเหมือนกันครับ เคยคิดว่าเอ้ยทำไมเราต้องขายกาแฟวะ <laughs> แต่ว่าลงทุนมาเยอะแล้วต้องทำต่อ
<laughs> ครับ
นะครับถอยไม่ได้ เนื่องจากอย่างที่บอกกาแฟมันละเอียดอ่อนมากคือจริงๆถ้า ไปทำขนมได้ก็อาจจะไปทำขนมแทนแต่ว่าCasaLapin ผมก็ มันเป็นแบรนด์มา10 ปีแล้วอะ
ครับ
ก็เสียดายถ้าเราจะทิ้งมัน
อืม
นะครับเราก็อยากจะผลักดัน CasaLapin เนี่ยให้เป็นร้านกาแฟที่คนไทย นึกถึงเป็น top of mind
ครับ
ให้ได้นะครับมันก็เป็นแรงผลักดันของเราเหมือนกันที่เอ้ยเราจะทำยังไงให้แบรนด์เนี่ย มันไปสู้กับแบรนด์ระดับโลกได้ อันนี้ก็เป็น
อืม
inspiration เพื่อผลักดันตัวเองครับ
โอเคครับ
เพราะเรามีเป้าอยู่
ครับผม
ครับ
คุณวิวครับกินชาเย็นทุกวันเบื่อไหมครับ
มีเบื่อค่ะก็ทานกาแฟบ้างค่ะทาน
สลับมา
คาซาลาแปง <laughs> ใช่ค่ะคือมันทานทุกวันมันก็เบื่อค่ะแต่ว่าด้วยส่วนตัววิวในการทำงานอะมันก็มีบางวันที่แบบมันก็เอียนเอียนบ้างมันก็เบื่อบ้างเนาะแบบ
กาแฟ CasaLapin บ้าง
feel แบบหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เราก็ใช้วิธีไปพักเหมือนกันค่ะ คือบางทีเราทำงานอะมันมีความแบบเหมือนเรา stress เกินไปเราเครียดเกินไปอะไรเงี้ยค่ะคือเราลืมมองว่าตัวเองอะต้องการอะไรเราแบบ ต้องการการพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆก็ของพี่ว่าคือไปพักไปใช้ชีวิตให้มัน balance แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ก็รู้สึกว่า
ครับ
fresh ขึ้นค่ะ
จริงๆ ถ้าฟังกันตั้งแต่เช้าทุก session พูดเหมือนกันเลยคือการพักผ่อนงานมันอาจจะเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตหรือส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะแต่การพักผ่อนนี่ก็สำคัญกับเราไม่แพ้กัน
จริงๆการพักผ่อนผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
ช่วงที่จะทำให้เรา ลืมสิ่งที่เราทำอยู่แล้วไปมองว่าโลกนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่
อืม
นะครับเราได้ไปมองว่าคู่แข่งทำอะไรเมืองนอกถ้าไปเที่ยวเมืองนอกตลาดเมืองนอกเป็นยังไงเราจะสามารถเอา สิ่งที่มีอยู่ตอนในแต่ละประเทศเนี่ยเอากลับเข้ามาประยุกต์ใช้กับ business เราได้ยังไงบ้าง
อืมโอเคครับโอเคคำถามสุดท้ายแล้วละกันอยากฝากอะไรกับน้องๆที่กำลังจะกลายมาเป็น entrepreneurship ในอนาคตว่าเขาต้องมี mindset ยังไงในการทำธุรกิจครับใครก่อนก็ได้
โอเคค่ะ คืออันดับแรกค่ะ คือเราต้องไม่กลัวค่ะที่จะเริ่มทำอะไร ก็ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่พูดคุยมาก็ด้วยความที่ว่าเรามี mindset ความเป็น entrepreneur นะคะก็เชื่อว่าทุกคนอะที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็น่าจะมี mindset ที่ใกล้เคียงกัน มีความอยากรู้ มีความอยากลอง มีความอยากพยายามในการทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จวิวมองว่าวิธีทำให้สำเร็จก็คือง่าย ๆ เราอย่าไปกลัวในสิ่งที่เราทำค่ะ คือเราทำไปเรื่อยๆทำไปด้วยความสม่ำเสมอเดี๋ยวมันก็จะมีวันที่เป็นวันของเรา ใช่ค่ะ
คุณเจมส์ครับ
ครับก็ ถ้าใครอยากจะทำอะไรผมก็แนะนำว่า ทำตามที่ตัวเองอยากทำนะครับแต่ว่า คนเราไม่ได้สามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับ
อ่า
หาคนที่มาช่วยปิดรอยรั่วที่เราอ่อนจุดอ่อนของเราเนี่ย
ครับ
มาอยู่กับเราแล้ว ฟอร์มทีมให้มันแข็งแรง ให้ได้นะครับ ทำให้ เรา สามารถไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ได้นะครับโดยที่มีทีม support อยู่นะครับ
เราไม่ได้อยู่คนเดียว
ใช่ครับ
คุณกิมครับ
กิมว่าสิ่งสำคัญนะคะมันคือความสม่ำเสมอ คือตอนแรกทุกคนจะมีไฟ อยากทำฉันลงมือทำแต่ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะผลมันยังไม่ได้ออกดอกทันทีอ่ะเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าแผ่วไป เพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนเราต้องสู้ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นวันของ